วัยรุ่นพะนะว่า แล้วมาบัดนี้คำแพงเอ๋ย ละแม่นี่นะขอเตือนซุ่มวัยรุ่นอย่าหุ่นหันดอกพันแลน เว้ามอมอแป่นแป่นบ่แม่นสอนนอกลูกลา มาขอลองให้ใครควร เออ เพิ่นว่าคนเกิดมา ผู้คนดีเนาะครบถ้วนคือหุงทานสัพพันยุง ผู้ที่มียันที่ปั่นซองทางเห็นหู เออ ดินชมพู่ไผ่พื้นที่เป็นไปจังไหนแน่ฟังกระแสเพิ่นสิเว้าให้เฮาได้ดอกเฮ็ดตามแน่เด้อ เออ ละบ่มีหลายดอกข้อห้าม บ่มีหลายดอกข้อห้ามเพียงห้าอย่างบ่ลวงหลาย ควรขยายเป็นคำแล้วท่องจำให้มันให้ ได้ ขอปานางกะควรเว้นอทินนาเป็นมากใหญ่ กามีใจอย่าลวงลำน้ำเมียท่านผู้อื่นเขา ลูกแม่เอ้ย เออ ละมุสาวาทกะยาเว้าคันลวงหลอกหรือโกหก ทำผิดศีลตกนาลูกจะก่อกำนอกทำชั่ว อย่าลงมัวนำเหล่าสุราเมงกินแล้วปวง สังเวียนลำทางนี้เป็นห่วง ยาเสพติดมีพิษให้มันหลายล้นกว่าสุแนว แล้วศีลข้อห้า ถ้าขยายนอกแล้วมีหลายอย่างที่มันผิด ของมึนเมาเผาความคิดพาก่อกำนอกทำชั่ว ละทั้งยาบ้ายาอี ละเหตุให้คนนอตาถั่วเลยผิดศีลไปอีกใหญ่ ลักของเพิ่นเอาไปขาย ฆ่าคนตายกับของนั้นทั้งตัวต้มพวกหมู่คน แล้วผลสุดท้ายก็เลยหนีขันบ่พ้นเป็นประสาทแล้วนอนอุกหลายหลายคน ก็ติดคุกถูกวิสาดอกมันพร้อม แล้วคุณแม่เอ๋ยตามฉันซ้อมมีหลายบ้านคือกันทุกๆบอน บ่แม่นสังเวียนสอนละอยากขอเตือนเด้อหมู่เจ้าคันเศร้าได้นับบาดี ผู้บางคนแล้วเส้นเขากินแล้วพันบ่ใส่นี่ตามที่ที่เลยผิดกันละ สิ่งสำคัญแนวมันผิดจะคิดทำสิดีล้น เออ เกิดเป็นคนมาแล้วควรมีใจดอกเพื่อแผ่ ถือบุญคุณของพ่อแม่ฟังคำสอนเพิ่นบ้างหาทางเว้น ฟังอบาย แล้วตกหน้าโลกทั้งเป็น ละคงเคยเห็นอยู่เนาะพวกน้องอ้ายเบาง่ายๆคือติดคุก เข้าไปนอนทนถูกพวกหมู่คนกะยันเย้ย เสียเพื่อนฝูงผู้เคยลึงกินน้ำกันเคยหักแกน เสียหอดแฟนเคยอยู่ซ่อนไปนอนรวมผู้อื่นเฉย เสียทรัพย์สินเงินทอง ถูกสังคมเด้อย่อเย้ยยามเหยียดย่อนเฮาผิด บางคนเสียหอดชีวิตคิดว่าเขาสิทำลาย แล้วข้าเจ้าของตายซ้ำเป็นน้ำยาบ้าผ้าปวง ฉันหมอลำคิดเป็นห่วง ละความเจริญยันบ่กล่าว ความเจริญยันบ่กล่าว พวกหมู่คน คันต่างดาว โอ้ยพวมสิขึ้น นางสยามโอ้ยพวมสิขึ้น นางสยามเด้อคนงามเอ้ย เอ้ย โอ้ยนางเด้อ ลันนา กฐินมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ พวกเฮาทุกทุกท่านผู้ถือศาสนาพุทธ เน่าอยู่เมืองอินเดียงเขตแฝงเด้อเมืองเอ้ย บ้าน จังมาเนปานหุ่นกุงกะบินเด้อมองอยู่เมืองกะปีลาวัตถุกุงกะบินละพัดพุ่นสุโธเจ้าดอกพอชิง เพิ่นในบวชสืบสร้างถือเหตุธรรมมองเป็นพระโคหรือพระศาสนาสอนสี คำเว้าของพุทโธนี่ผู้มีบุญ อันยิ่งใหญ่สาพันอยู่กะว่าได้ผู้เห็นเล่า ดอกหอมทาม เพื่อเสด็จล่วงลำเทศโปรดสัตว์มนุษย์ นำเอาคำคำสอน ศาสนามาสอนสี นำมาบทหัวความเทศนาเด้อเทศโปรดคุณแม่เอ๋ยสั่งสอนศาสตร์น้องทุกของให้เห็นบุญมาเปลืองพอได้หู ดอกหอมธรรม เพื่อเสด็จล่วงลำเทศโปรดสัตว์มนุษย์บาปกสอนคือกันในหมู่เฮานอไก่เว้น เป็นแนวทางให้เอาหนทางเส้นมันแม่นพวกชาวพุทธทุกแควนให้เห็นเรา ดอกหอมทาง เมื่อนี่พ่อสตาง เมื่อนี่แม่สตางแล้วเพิ่นทำบุญก่อสร้างกฐินทอดทำทานพุทธองค์บัญญัติให้ก่อแปลงดอกท่านสร้างเรียกว่าอาศัยเปลี่ยนผ้าพิสูทรงทรงขาดกาบเมื่อยามแปดเปื้อนอาศัยได้ดอกนุ่งทรง พุทธองค์พระจังบัญญัติไว้ให้ท่านทอดบุญกฐิน แล้วคุณแม่เอ๋ยนางวิสาขางอุบาสิกังขาดโทษทานคนเขา นำเอามาถวายเจ้าภิกษุสงฆ์สามสิบรูปกับทั้งองค์พุทธเจ้าผู้เป็นเงา หนัวประธาน สงฆ์พวกนี้ก็หักเงาอยู่บ้านเขตยานไผ่สาลี มาถวายนมัสการแด่องค์ผู้เป็นเจ้า พาราณสีเมืองเงา พาราณสีเมืองเงา พระองค์เฮาขันเดาอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขันไผฟังยังบ่งูมาจำไว้ ปัวสุคน แล้วนางวิสาขาอุบาสิกา ก็หากเป็นน้อผู้ต้นท่านหอดบุญกฐิน อีกอันหนึ่งมหาเศรษฐีคนที่สองกันต่อรองนอเอาไว้ ตินนบาลบุรุษได้ที่สามตามส่วนม้วนนี้ทุกขมอดหายขายผ้าดอกทอดทาน เขาหักเงานออยู่บ้านเขตยานพาราณสี ก็เป็นชายคนจนทอดทานเด้อขายผ้า ขายได้เงินมาหามาสุกหรือบาทหนึ่งเศรษฐีไปซื้อได้เอามา ใบ ดอกใส่บุญ แล้วแม่เอ๋ยแม่ ตินนบันละบุรุษ สร้างกุศลนอแต่พุ่นไผบ่อาจทำถึง ผ้าพื้นเดียวเอาขายถอดเทท่านซ้ำและจังน้ำหมอใบไม้มาปกไก่หุ่มห่อพวกหมู่พมในเงืดงอเหลือสถานดอกทั่วแดน ต่อจากนั้นผ้าทิพย์ตกจากแฟนผุนป่วยกาลพัดมีผู้สาเครื่องทิพขันเกลื่อนกองดอกน้องแพง ผู้เล่าละนั้นแฟนพาลานาสีเมืองใหญ่พวกคนเฮากะจังได้เอามาสร้างขันต่อไป ผ้าชนิดเลือกได้มาใส่ในกฐิน มีผ้าเทียบไม้หนึ่งผ้าเทียบใหญ่หนึ่งผ้าบ่เป็นนิสกีหนึ่งผ้าบ่ได้ยืมเขามาหนึ่ง ผ้า บังสกุลหนึ่งใส่กฐินนอกทางนั้น ต่อจากนี้ฉันที่ขอจะเบ้าบุญกฐินอีกต่อ แล้วพาผู้รับกฐินนั้นมีอยู่จากคณิต บุพกิจบุพกรหอใดสิลองเว้า เพิ่นว่าบุญกฐินนั้นบริขารมีแปดจังสิครบนอเครื่องเด้งศรัทธาเจ้า บัวแต่งบุญ ศรัทธาเจ้า บัวแต่งบุญเดนอคนเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ลันนาง อ่ะ อัน